สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำหูฟังตัวใหม่จากทาง Soundpeats กันนะครับ ก็ออกติดๆกันมาเลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Soundpeats นะครับ Mini Pro HS นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการอัปเกรดเหมือนกับใน Air 3 HS นะฮะ ก็คือเป็นรุ่นที่รองรับ codec แบบ LDAC นะครับ ความละเอียดสูงนั่นเองนะฮะ ก็ มาดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับ ก็ตัวกล่องเนี่ยเหมือนกับรุ่น Soundpeats Mini Pro เดิมแหละนะครับ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าก็เขาจะใช้สัญลักษณ์สีตรงนี้เป็นสีทองแทนนะครับ จากใน Mini Pro เดิมซึ่งมันเป็นสีเงินๆนะตัวนี้มันก็จะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็กล่องยังคงเป็นกล่องแบบเดิมนะครับ เป็นกล่องแบบดึงจากข้างหลังอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็นกล่องเลเซอร์แบบนี้นะครับ ให้เห็นว่านี่คือรุ่นพรีเมียมของเขานั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านหน้ากล่องก็เป็นรูปของตัวแบบนะครับ ใส่หูฟังมีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ ของตัว Soundpeats อยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านข้างก็เป็นรายละเอียดตัวหูฟังนะครับ ก็บอกว่าเป็น wireless earbud นะครับ มีระบบ Hybrid Active Noise Cancellation นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นเป็นระบบมาตรฐานของตัว Mini Pro อยู่แล้วนะครับ ก็คือมี ANC นั่นเองนะครับ สามารถทำได้ 2 แบบนะครับ ก็คือเป็น ANC Mode แล้วก็ Transparent Mode นะครับ ก็คือตัดเสียงรบกวนแล้วก็ขยายเสียงภายนอกเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ Dynamic Driver ขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับ BioCode Dynamic Driver นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนข้างละ 2 ตัวนะครับสำหรับตัดเสียงรบกวนปลายสายนั่นเอง นะครับ มาถึงด้านนี้ก็เป็นรูปตัวหูฟังนะฮะ ด้านนี้เป็นรูปตลับอย่างนี้นะ ด้านนี้เป็นรูปตัวหูฟัง ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของทางบริษัทผู้ผลิตเขานะ ด้านหลังก็เป็นรูปตัวหูฟังนะครับ จะเห็นว่า ตัวโลโก้ Soundpeats ตรง faceplate เนี่ย จากเดิมที่ใช้สีเงินนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีทองนั่นเองเพื่อให้ สอดคล้องเหมือนกับรุ่น Air 3 ที่เป็น HS นะครับ ก็จะใช้เป็นสีทองหมดนะครับ แล้วก็มีเขียนบอกอยู่ตรงนี้ว่า ตัวนี้นะครับรองรับ Hi-Res Audio นะครับ เป็น Wireless แล้วก็เป็น codec ใหม่นะครับ LDAC นะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆ ผมว่ามันหลักการออกแบบเหมือนกับรุ่น Air 3 HS นะครับ ก็คือเขาเปลี่ยน chipset นะครับจากQualcomm นะครับ 3040 นะฮะ เปลี่ยนเป็น WQ นะครับ 7033AR นะครับ ซึ่งมันรองรับ codec แบบ LDAC นั่นเองนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับซึ่งผมไม่ได้อธิบายอะไรไปนะ ครั้งนี้ก็ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ ก็ จริงๆแล้ว codec แบบ LDAC นะครับ LDAC เนี่ย มันก็คือมันจะสามารถส่งสัญญาณเสียงนะครับ ด้วย bitrate ที่สูงขึ้นนั่นเองจากใน codec เดิมที่เราใช้งานกันอยู่ทั่วๆไปนะครับ ก็คือSBC นะครับ จะส่งด้วยความละเอียดสูงสุดนะครับ ความสูงสุดที่ 328 กิโลบิต per sec นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น LDAC นะครับ จะส่งได้สูงสุดเนี่ยถึง 990 กิโลบิต per sec เลย ก็คือเยอะขึ้นประมาณร่วมๆ 3 เท่านั่นแหละ แต่ว่า ใน 3 เท่านี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกเพลงนะครับ มันจะต้องเกิดขึ้นจาก ตัวส่งสัญญาณนะครับ หรือเครื่องเล่นเรานะไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าตัว player นะครับ ที่ต้องมีคุณภาพดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 รองรับ codec LDAC แล้วก็ข้อที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือคุณภาพของไฟล์เพลงนั่นเอง ซึ่งถ้าเราจะเล่นผ่านสตรีมมิ่งนะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้น่าจะมีตัวที่ support ระบบนี้ก็น่าจะเป็น Tidal นะฮะ ซึ่งก็เสียตังค์รายเดือนกันไปนะฮะ หรือว่า ท่านใดที่ใช้ player นะครับ พวก DAP นะครับ ก็จะมีไฟล์ Hi-Res ให้โหลดนะครับ เราสามารถไปโหลดมาได้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยช่องทางไหนก็ตามแต่ละ แต่ว่ามันจะมีช่องทางสำหรับการโหลดไฟล์ Hi-Res มานะครับ เนี่ยเราถึงจะได้ครบองค์ประกอบมันเพื่อได้ฟังสุนทรียภาพของเสียงอันดับสูงสุดของมันนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างท่านที่ซื้อมาใช้งานทั่วๆไปอย่างดู YouTube ดู Netflix ดูอะไรเงี้ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ ไฟล์ที่จะมีความละเอียดสูงขนาดเนี้ยนะครับ ก็อันนี้คือผมแจ้งไว้ก่อนข้างต้นนะ มันจะไม่ใช่การที่แบบว่าอุ้ยซื้อแค่หูฟังรุ่นนี้แล้วเสียงมันจะดีทันตาเห็นอะไรไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่า ตัวหูฟังตัวนี้มันรองรับ codec ของอนาคตเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยไอ codec แบบนี้มันก็จะแพร่หลายมากขึ้นแหละ เพราะความละเอียดของแต่ละสิ่งที่เราใช้งานกันอยู่ประจำวันมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนภาพเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อน 1080 ก็ชัด เดี๋ยวนี้ก็ 4K 8K กันแล้ว นะครับ เสียงเขาก็พัฒนาตามมาในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ต้องบอกว่าตัวไฟล์ Hi-Res เองยังไม่ได้แพร่หลายสักเท่าไหร่นักในแบบ user ทั่วๆไปนะ แต่ว่าก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการรองรับอนาคตไปอย่างมันแพงกว่ารุ่น Mini Pro แค่นิดเดียวเองนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาเราจะได้อุปกรณ์ตามนี้ก็คือมีหูฟังอยู่ในตลับนี่นะ แล้วก็มีจุกหูฟังอยู่ในนี้นะครับ ผมเปิดได้ดู นี่เขาแพ็คมาในแพ็กเกจกระดาษแบบนี้นะครับ ก็มี2ไซส์นะครับ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะฮะ ไซส์กลางใส่อยู่ที่หู นะครับ คู่มือนะครับ คู่มือเนี่ยเขาจะอยู่ตรงฝากล่องเลยนะ คือเราเปิดกล่องแล้วเราก็ต้องดึงคู่มือออกมาเนี่ยเขาจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ เป็นคู่มืออีก 2 อัน แล้วก็สายชาร์จ Type C 1 เส้นนะฮะ แล้วก็มาดูตัวหูฟังกันจุดที่แตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัว Mini Pro เฉยๆเนี่ย ก็คือถ้าดูแค่ภายนอกตัวตลับก็จะเห็นว่าตัวตลับเนี่ยเขาจะมี glitter เป็นสีทองๆเนี่ยแซมอยู่นะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบสเก็ตเอาพู่กันสะบัดสีใส่นะครับ มันจะเป็นจุดๆๆๆๆเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้ นะครับ เหมือนกับแบบ ทำให้แบบมันเป็นแบบเนี่ยเป็นสเก็ตดาวเป็นกาแล็กซี่แบบนี้นะครับ ด้วยสีทองนั่นเองนะครับ ก็ที่ต่างจากตลับภายนอกก็คือแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ อันนั้นมันจะเป็นเรียบๆสีดำๆนะครับ อันนี้ก็จะทำสีแบบเคลือบ PU ด้านๆมานะครับ แล้วก็มีสเก็ตสีใส่ แต่โดยส่วนตัวผมชอบอันนี้นะครับ ผมชอบกว่าตัว Air 3 HS อีก คือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือ นะครับ อย่างใน Air 3 HS มันสวยนะ มันเงาๆ แต่ว่าเวลาจับมันก็เป็นนิ้วๆ ต้องมาคอยเช็ด อันนี้มันก็โอเคแหละนะครับ ตัวตลับหน้าตาเหมือนกันนะครับ มีโลโก้ Soundpeats ตรงนี้ มีไฟแสดงสถานะการชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องชาร์จด้านหลังเป็นแบบ USB-C นะครับ มีช่องเดียวทั้งตลับไม่มีปุ่มไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปิดตลับขึ้นมาในฝาตลับก็จะมี insert แต่ว่าไม่ได้แบ่งเป็นหลุมนะครับ เป็นช่องใหญ่ช่องเดียว แล้วก็นี่นะครับตัวหูฟังของเราก็จะมาด้วยโลโก้สีทอง หยิบออกมาก็คือหน้าตาเหมือน Soundpeats Air 3 Pro Air 3 โทษนะเหมือน Mini Pro ทุกประการนะครับ เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ด้านในก็เป็นตัวหลุมสำหรับชาร์จนะครับ ตัวหูฟังอยู่ในตลับชาร์จด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ ไฟแสดงสถานะการชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เหมือนกันเลยอะ body เดียวกันนะครับ คว่ำไม่ร่วงเนาะ ตรงส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ หยิบหูฟังออกมา มาดูที่ตัวหูฟังกัน ก็ตัวหูฟังก็มาตรฐานนะครับ เหมือนกับรุ่น Mini Pro ธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าโลโก้ตรงนี้เป็นสีทองนะเหมือนกันหมดเลย ก็มีการ tap สั่งงานอะไรแบบเดียวกันนะครับ คือตัวเนี้ยก็เหมือนที่ผมเคย รีวิวไปในตัว Mini Pro นะครับ มันเป็นหูฟังในความรู้สึกผมเนี่ยมันคือหูฟังแบบ Semi In Ear นะครับเขาดีไซน์แบบนี้ผมว่าน่าจะได้มาจาก ทรงประมาณพวกแบบ AirPods Pro แบบนี้นะฮะ ก็คือการใส่หูฟังแบบ In Ear ที่มันไม่ต้องยัดเข้าไปลึกมากนะครับ โดยที่เวลาเราใส่เข้าไปตรงนี้มันจะอยู่ตรงใบหูเรานะครับ แล้วตรงหน้ายางตรงนี้นะครับ หน้าจุกเนี่ยมันจะแปะกับรูหูเราอยู่นิดเดียวเอง ซึ่งมันก็เลยไม่ค่อยอึดอัดนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนหูฟัง in ear แบบที่ต้องตั้งหน้าตั้งตายัดเข้าไป แต่ว่าพวกนั้นมันก็จะซีลเสียงภายนอกได้ดีกว่านะครับ เข้าใจว่าตัวนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราต้องยัดแน่นขนาดนั้น เนื่องด้วยความที่ตัวหูฟังมันมีระบบ ANC อยู่แล้วนะครับ มันสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ต้องออกแบบให้หูฟังมันอัดเข้าไปในหูเรามากเพื่อตัดเสียงรบกวนภายนอกนั่นเอง อันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะ ผิดถูกผมไม่รู้นะ เดาเอาว่าเขาคิดแบบนี้นะครับ ก็หน้าตาหูฟังประมาณนี้นะครับ มีส่วนสั่งงานตัวหูฟังก็ไม่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ารุ่นมินิเดิมนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Mini Pro ก็คือ body เดียวกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหูฟัง ก็ใส่เข้าไปในตลับชาร์จนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆ มันก็คือมันมีมาตั้งแต่สมัยรุ่น Mini Pro แล้วล่ะ ก็คือตัวนี้เป็นหูฟัง ที่เสียงค่อนข้างดีนะ เท่าที่ผมลองใช้ผมชอบนะครับ ผมใช้รุ่น Mini Pro อยู่นะครับ แต่ว่า HS เนี่ยผมไม่สามารถใช้งานได้นะ ผมใช้ iPhone มันไม่มี codec นี้แน่นอนนะครับ ก็เลยยังคงใช้รุ่น Mini Pro เดิมอยู่ ซึ่งข้อดีหลายอย่างของตัว Mini Pro เนี่ยก็ถูกนำมาใส่อยู่ในรุ่นนี้ด้วยไม่ว่าการที่จะเป็นหูฟังทรง in-ear ที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ คุณภาพเสียงดีนะครับ สวมใส่สบายนะครับ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวน แล้วก็มีโหมดขยายเสียงภายนอกนะครับ มี 2 ระบบนะครับ มีANC นะครับ ก็ตัดเสียงรบกวนภายนอก แล้วก็ มี transparency mode นะครับสำหรับเวลาที่เราใส่หูฟัง แล้วก็ขยายเสียงภายนอกเข้ามาเพื่อให้เวลาคนจะสนทนากับเรา แล้วเรายังคงได้ยินเสียงอยู่นั่นเองนะครับสำหรับ 2 ระบบนี้ก็ตามมาด้วยกันนะครับ รวมถึงไมค์ที่มี 2 ตัวต่อข้างนะครับ คุณภาพในการคุยโทรศัพท์ค่อนข้างดีนะครับ ไม่อู้อี้ นะครับ ก็มาหมดเลยนะครับ จะต่างกันแค่ chipset ซึ่งรองรับ codec เพิ่มเติมนั่นเอง นะฮะ ก็ทีนี้ต่อไปเราก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยสำหรับท่านที่ใช้งานเป็นอยู่แล้วก็บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรนะครับ การเชื่อมต่อหูฟังมันง่ายๆแหละ แต่ว่าเนี่ยคือผมทำเผื่อไว้แบบ สำหรับท่านที่แบบไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มาก่อนเลย เพิ่งซื้อมาแรกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กลัวว่าจะใช้งานผิดหรือถูกอะไรยังไงนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะทำเป็น step แบบง่ายๆ step by step ไปเลยนะครับ เพื่อให้ไม่งงกันนะ ว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานเป็นอยู่แล้วก็ข้ามๆไปได้เลย ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อันดับแรกนะครับ หูฟังนะฮะเราซื้อมาแกะออกมาจากกล่องนะครับ หยิบมันออกมาก่อนอย่างนี้นะครับ ดึงหูฟังออกมา สองข้างเลยนะครับ เหมือนเดิมเขาจะมีพลาสติกแบบนี้แปะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ แปะมาอยู่ตรงขั้วชาร์จตรงนี้นะครับ ที่ตัวหูฟังนะ2ชิ้นนะครับ ก็คือข้างละชิ้นนะครับเขาจะแปะไว้เลย แปะไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อกันการ ชาร์จและคายประจุของตัวหูฟังและแบตเตอรี่ในตลับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราแกะ 2 ชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ มันจะแปะมาให้เราต้องแกะแล้วมันเกะกะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเอาหูฟังใส่เข้าไปในตลับนะครับ ให้สังเกตสถานะไฟชาร์จ มันจะต้องขึ้นสีแดงตรงนี้นะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็ไปเสียบชาร์จสัก 15 นาทีนะครับ หรือว่าชาร์จให้เต็มไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวเวลาเชื่อมต่อมันจะได้เสถียรนะฮะ เพื่อเป็นการ หนึ่งคือเป็นการ ชาร์จตัวหูฟังไปในตัวนะครับ อันดับแรก 2 คือเป็นการเช็คระบบเบื้องต้นด้วยว่าตัวหูฟังเราทำงานได้ปกติมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบชาร์จหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เอาไปทำการชาร์จก่อนนะครับ หลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ให้เราทำการหยิบหูฟังออกมานะครับ แล้วมันจะมาทำการเชื่อมต่อกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะฮะ ให้เราเปิดเมนูบลูทูธของตัวโทรศัพท์เราขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เป็นแท็บเล็ตเป็น คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ที่มันมีบลูทูธมันเชื่อมต่อกันได้หมดนะครับ หูฟังจะไม่ได้ ระบุมาว่าต้องใช้กับตัวไหนเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้หมดเนาะ ก็อันดับแรกนะครับ เปิดบลูทูธไว้นะฮะ แล้วเราก็หยิบหูฟังออกมาพร้อมกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ารายชื่อมันจะขึ้นมาทันทีเลยนี่นะครับ ผมกดเชื่อมต่อไปปุ้งเสร็จเลยนะครับบลูทูธตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น 5.2 นะฮะ ก็เชื่อมต่อได้รวดเร็วดีนะครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อเสร็จแล้วตอนนี้แค่นี้เลยนะครับ ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้ว นะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยตอนนี้ แล้วเราก็สามารถเปิดคอนเทนต์อะไรต่างๆ ที่เราใช้งานได้เลยนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยตอนนี้นะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จนะครับ ต้องการจะปิดเครื่องก็ไม่ต้องไปกดปิดเลยแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่เราเอาหูฟังเก็บใส่ตลับแบบนี้ นะครับ ตัวหูฟังก็จะหยุดเชื่อมต่อกับตัวมือถือเราไปเองเนี่ยนะครับ มันหยุดเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ในครั้งต่อๆไปถ้าเราต้องการจะใช้นะครับ เพียงแค่เราเปิดฝาแล้วก็หยิบมันออกมานะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อกับมือถือเราเองอย่างอัตโนมัติเนี่ยเห็นไหมครับ รวดเร็วทีเดียว นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆแค่นี้ ทีนี้ก็มาถึงการสั่งงานฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตัว Soundpeats เขาจะมี หน้านี้นะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่า แต่ละฟังก์ชันนะครับ แต่ละการสัมผัสเนี่ยสั่งงานใช้สั่งงานอะไรได้บ้าง ซึ่ง Soundpeats ก็เป็นหนึ่งในหูฟังที่มีระบบการสั่งงานผ่านระบบสัมผัสเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับ คือสามารถ สั่งงานได้หมดเลยนะครับ ครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียงเลื่อนเพลงอะไรต่างๆเนี่ยมีครบหมดนะฮะ ก็มาดูกันนะครับสำหรับการสั่งงานเขามีบอกวิธีใส่ไว้ด้วยนะว่าใส่ให้ถูกต้องใส่ไงอย่าใส่กลับข้างอะไรประมาณนี้ นะฮะ อันดับแรกนะครับ การแตะ 1 ครั้งนะครับ แตะลงไป 1 ครั้งที่ Face Plate นะครับ ตรงโลโก้เนี่ยแตะลงไปโป๊ะอย่างนี้นะฮะ ถ้าข้างขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แตะ 1 ครั้งนะ ข้างซ้ายก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร แล้วก็การแตะ 2 ครั้งนะครับ แตะแบบ double tap แบบนี้นะครับ ที่ตัว Face Plate ตรงนี้นะครับ แตะลงไปอย่างเงี้ย ก็ การแตะ 2 ครั้งนะครับ การลั่นนะครับ ก็จะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ คือถ้าเราจะเล่นเพลงเราแตะ 2 ครั้งเล่นอยู่เราแตะ2ครั้งมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ถ้ามีสายเข้านะครับ เราก็แตะ 2 ครั้งเพื่อรับสายจะวางสายก็แตะอีก 2 ครั้งนะครับ การแตะ 2 ครั้งจะใช้งานประมาณนี้ก็คือใช้สำหรับเล่นเพลงหยุดเพลงแล้วก็รับสายวางสายนะครับ จะเป็นฟังก์ชันคู่กัน นะฮะแล้วก็การแตะ 3 ครั้งที่หูซ้ายนะครับ จะเป็นการเรียกใช้ Gaming Mode นั่นเองนะครับ ก็จะคือโหมด Low Latency นั่นแหละ มันจะทำให้delay ของตัวหูฟังน้อยลง แต่ว่า ก็แน่นอนนะครับ เท่าที่ผมลองเนี่ยคุณภาพเสียงมันจะต่ำลงนะครับ นิดนึงนะฮะ แล้วก็ กินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าใช้แค่ตอนเล่นเกมก็พอนะครับสำหรับเกมที่ต้องการแบบความรวดเร็วในการส่งสัญญาณไม่ให้มัน delay นะ เราสามารถเรียกเปิด Gaming Mode โดยการแตะ 3 ครั้งจากหูซ้ายนะครับ ในส่วนของหูขวานะครับ หูขวาการแตะ 3 ครั้งนะครับ จะเป็นการ เรียกใช้นะครับ voice assistant นะครับ ก็คือ ระบบ เรียกใช้ไอ Siri อะฮะนะครับ ก็แตะแบบนี้ นะครับ เป็นการเรียกใช้ Siri นะสำหรับการแตะ 3 ครั้งนะครับ ที่ ตัวหูฟังข้างขวาจะเป็นการเรียกใช้ voice assistant Siri หรือว่า Google Assistant นะครับ โทษทีพูดผิดนะครับ ก็แตะ 3 ครั้งที่ขวานะ การแตะค้าง 1.5 วินะครับ จะเป็นการ ถ้าฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาแตะค้าง 1.5 วินะครับ จะเป็นการ เรียกเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับสำหรับการแตะฝั่งขวานะครับ 1.5 วินาทีจะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายถ้าแตะค้างไว้ 1.5 วินะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ANC mode นั่นเอง ซึ่งมันจะพูดอยู่ในหูฟังเราวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะแบบเราแตะค้างไว้ที่ข้างซ้ายนะ มันจะเป็น ANC on นะครับ แล้วก็ transparent mode on อะไรประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 3 โหมดวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือโหมดตัดเสียง โหมดขยายเสียง แล้วก็ปิดนะครับ มี 3 โหมด ก็ใช้การแตะสั่งงานที่หูฟังข้างซ้ายนั่นเองนะครับ ก็ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยจะมีที่เราใช้งานอยู่จริงๆเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละก็คือ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เล่นเพลงหยุดเพลงรับสายวางสาย ซึ่งทำได้หมดนะฮะ แล้วก็ gaming mode กับ ANC เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ รวมถึง Siri อะไรก็เรียกใช้งานได้ปกตินะครับ เมนูเนี่ยเหมือน Soundpeats รุ่นปกติ ตัวนี้จะขาดแค่ย้อนเพลงกลับนะครับ 1 อันผมจำได้ละ จะขาดแค่แบบไม่มีย้อนเพลงกลับนะครับ มีแต่เลื่อนเพลงไปข้างหน้า เนื่องจากว่าเขาเอา ตำแหน่งที่เอาไว้เลื่อนเพลงไปข้างย้อนกลับนะฮะ ไปใส่โหมด ANC นะครับทำให้ มันเลยต้องตัดฟังก์ชันบางอย่างตรงตัวหูฟังออกไป เพื่อไปเป็นการเรียกใช้ ANC นั่นเอง นะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Soundpeats Mini Pro HS ตัวนี้นะครับ ก็ ถามว่าน่าใช้ไหมนะครับ ในมุมของคนใช้ iPhone ผมโอเคนะ ตัวนี้ผมลองฟังเทียบกับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ตัวนี้ผมลองฟังเทียบกับ Mini Pro มา 2 วันแล้วนะครับ คือวันแรกเนี่ยผมเปิด burn ทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอามาฟังเทียบกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้หลังจากที่ Mini Pro นะครับก่อนอัปเดตนะครับ Mini Pro เนี่ยมีล่าสุดเมื่อสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอัปเดตแอปทีหนึ่งนะครับ อัปเดตตัวหูฟังในแอปทีหนึ่งนะครับแอป Soundpeats ลืมบอกไปตัวนี้นะครับเขาจะมีบอกว่าให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับแอปชื่อ Soundpeats นะครับเวลาเชื่อมแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับลองไปดูในหน้าเว็บเขาก็ได้นะครับเขาจะมีให้เรา search นะครับ search Soundpeats เลยใน App Store หรือว่าใน Google Play Store ก็ได้นะครับ จะมีแอป ให้เราเชื่อมต่อระหว่างหูฟังกับมือถือนะครับ แล้วมันจะตั้งค่าต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เสียงนะครับ ปรับ Equalizer รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัว Mini Pro เนี่ยข้อเสียคือมันเชื่อมต่อกับแอปไม่ได้นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยตัว Soundpeats เขาก็ ออกอัปเดตมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัว Mini Pro ที่ไม่ใช่ HS นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้แล้วทำให้มันสามารถปรับ EQ นู่นนี่รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่อๆไปในอนาคตได้นะครับ ส่วนตัว Mini Pro HS เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ก่อนอัปเดตนะครับผมลองฟังก่อนอัปเดตนะ ก็รู้สึกว่าเสียงตัวนี้จะดังกว่า นะครับตัว Mini Pro HS นะครับใน Mini Pro เดิมเนี่ยรู้สึกว่าก่อนอัปเดตเสียงจะไม่ดังนะครับ พอไปดูในตารางชาร์ตที่เขาบอกว่าอัปเดตอะไรมาบ้างก็เขาบอกว่าเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก 6 dB นะครับมิน่าผมเร่ง volume เท่าๆกันแล้วมันเบากว่า แต่ตอนนี้มันเท่ากันแล้วนะครับ ท่านที่ใช้ Mini Pro อยู่แล้วนะครับไปอัปเดตเลยนะครับเสียงจะ ดังขึ้นนะครับทำให้มันเทียบเท่ากัน แต่ว่าเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันเลยนะครับ2ตัวนี้ไม่เหมือนตอน Air 3 กับ Air 3 HS นะครับตัวนั้นน่ะจะมีความรู้สึกได้ว่าตัว Air 3 HS เนี่ยเสียงมันจะมีความจัดจ้านกว่านะครับแต่ว่าตัวในส่วนของ Mini Pro และ Mini Pro HS เนี่ย ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างแบบนั้นนะครับคือผมฟังผมว่ามันก็เหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะมันต่างแค่ตัวนี้มันรองรับ codec อนาคต ซึ่งตัวผมเองมันยังใช้ไม่ได้นะครับก็เลย ไม่ได้ทดสอบถึงจุดที่เป็นส่วนที่ดีที่สุดของเขา แต่ว่าถ้าพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ คือไม่รู้สึกว่าต่างกันเลยนะครับ ซื้อรุ่นไหนท่านที่ใช้ Mini Pro อยู่ก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ มันเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับท่านที่กำลังจะซื้อเนี่ย ที่มอง Mini Pro อยู่อาจจะมามองเป็น Mini Pro HS ก็ได้นะครับเผื่ออนาคตหรือว่าท่านที่ใช้ Android อยู่แล้วนะครับก็จะสามารถ ใช้ codec LDAC ได้เลยในโทรศัพท์บางรุ่นนะครับก็ลองเช็คกันดูซึ่งในมุมมองผมมองว่ามันโอเคนะครับเพราะว่าราคามันสูงขึ้นไม่เยอะนะครับในรุ่น Mini Pro เนี่ยจะจำหน่ายอยู่ประมาณ 2,000 2,100 อะไรประมาณอย่างนี้นะในส่วนของ Mini Pro HS เนี่ยมันจะแพงขึ้นมาประมาณ200 บาทเท่านั้นเอง200 200-300 บาทไม่เกินนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นส่วนที่ ระหว่าง 2,000 กับ 2,300 แล้วกันสมมุติว่าตีราคาว่าแบบนี้มันเป็นส่วนที่จ่ายเพิ่มได้นะฮะผมมองว่ามันโอเคนะ คือสิ่งที่เราได้มาเนี่ยแม้เราจะไม่ได้ใช้แต่ว่ามันก็เผื่อไว้นะครับเผื่ออนาคตเราเปลี่ยนโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเครื่องเล่นนู่นนี่อะไรอยู่แล้วนะครับก็ ยังจะได้ใช้ส่วนนี้ของมันนะครับแต่ว่าถ้าเอามาใช้แบบ standard ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผมเองยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างนะใช้งานเหมือนกันอันนี้คือต้อง mark ไว้ว่า Mini Pro รุ่นเป็น Mini Pro ที่ทำการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับไม่ค่อยรู้สึกต่างกันเลยเสียงเหมือนกันเลยนะครับมันก็เลือกเอาว่า เราพอใจตรงไหนนะครับก็แนะนำว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่คิดว่า อย่างท่านที่ใช้ iPhone แล้วกันเอางี้ดีกว่า ท่านที่ใช้ iPhone เนี่ยอย่างน้อยนะครับช่วงไม่ว่าจะยังไงก็ตาม iPhone คงไม่ไปใช้ชิปเซ็ต Qualcomm หรือ Sony นะเพราะฉะนั้น ทางฝั่ง User ของ iPhone จะไม่สามารถใช้งาน codec พวกนี้ได้แน่นอนนะครับซื้อรุ่น Mini Pro หรือ Mini Pro HS ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับอาจจะซื้อ Mini Pro ก็ได้ประหยัดไป300นะครับแต่ว่าในส่วนของท่านที่ใช้ Android นะครับหรือว่าอาจจะเป็นท่านที่ใช้พวก DAP อยู่นะครับพวก Digital Audio Player นะครับพวกเครื่องเล่นเพลงทั้งหลายที่เป็นรุ่นที่มันมีบลูทูธนะก็ อาจจะซื้อรุ่น HS ไปก็ได้นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ละเอียดสูงมาเพื่อลองฟังดูอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่ามันจ่ายตังค์เพิ่มนิดเดียวไงมันเลยดูโอเคเมื่อเราจะซื้อนะฮะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ความเห็นของผมนะครับลองตัดสินใจกันดูเองนะครับเพราะว่าทางเราก็มีจำหน่ายทุกรุ่นแหละสามารถเลือกซื้อกันได้นะครับก็คอมเมนต์ประมาณนี้เนอะราคาจำหน่ายรุ่นนี้ลืมบอกอยู่ประมาณ 2,300 กว่าบาทนะครับ 2,300 2,350 2,390 อะไรประมาณนี้ไม่เกินจากนี้นะครับก็ลองหาซื้อกันดู ก็ น่าจะครบถ้วนดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับขาดตกบกพร่องไหนก็ลองแจ้งกันมาในคอมเมนต์นะครับผมจะได้ไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาทำให้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เช่นเคยนะสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเราแล้วก็ช่องทางออนไลน์เรามี Shopee นะครับซึ่งก็มีการอัปเดตสินค้าเรื่อยๆทุกวันนะครับลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ